หลายๆคนนะคะเขาบอกว่ามันสำปะหลังถ้าขึ้นต้นแล้วเขาจะไม่ลงหัวนะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกอีสานจะพาทุกคนมาพิสูจน์นะคะว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อยที่เขาขึ้นต้นสวยๆแบบนี้ เขาผ่านกระบวนการอะไรทำไมเขาถึงได้ลำต้นสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะว่า หลายๆคนบอกว่าถ้ามันสำปะหลังขึ้นต้นเนี่ยเขาจะไม่มีหัวมันจริงหรือเปล่า แต่ว่าก่อนอื่นพามาดูต้นมันสำปะหลังก่อนเนาะและนี่ก็คือต้นมันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ที่เราได้ผ่านการบำรุงการรองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุง ทั้งบำรุงใบบำรุงต้นนะคะ ตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ สองถึงสาม เดือนลูกอีสานก็ได้มาไถกลบใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ ก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นคือดินนี่กำลังแตกเลยล่ะค่ะ ถ้าเราอยากจะให้ลำต้นเขาสูงนะคะ ปุ๋ยนี่เราก็ต้องบำรุงให้เขาได้นะคะ แต่ว่าแปลงที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เราไม่ได้ใส่น้ำหยดนะคะ ทุกคน เป็นมันสำปะหลังที่โตมาด้วยระบบเทวดาก็คือระบบของน้ำฝนนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่เราได้เปรียบก็คือมันสำปะหลังแปลงนี้นะคะ เป็นมันสำปะหลังแปลงที่เราปลูกในช่วงก่อนฤดูฝน มันจะมีข้อดีค่ะ ถ้าเราปลูกในช่วงก่อนฤดูฝนนะคะ ทุกคน เวลาที่เราปลูกเนาะ มันจะเป็นหน้าแล้งใช่ไหมคะ ประมาณมีนา มีนาเมษานี่แหละค่ะ พอทีนี้หลังจากที่เราปลูกแล้วมันสำปะหลังเราเริ่มงาม เราก็ใส่ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ เขาก็จะได้แตกพุ่มแตกใบ และหลังจากนั้นเวลาที่เขาโตมาหน่อยนึงใช่ไหมคะ เขาก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝน เขาก็จะได้กินน้ำอย่างเต็มที่ แต่ว่าในคลิปนี้ลูกอีสานจะพาทุกคนมาพิสูจน์นะคะว่าต้นมันที่ต้นสูงๆสวยๆแบบนี้นะคะ เขาจะมีหัวให้ชื่นชมหรือเปล่า โดยเฉพาะสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ ไปดูกันเลย ชึบ นี่แหละค่ะทุกคนคะ หัวมันสำปะหลังก็จะมีบาดแผลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยได้เอามีดนะคะในการที่จะขุดดิน เพราะว่าดินก็ค่อนข้างที่จะแข็ง ดินแห้งแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง ทั้งลมนะคะ ทั้งความแดดนะคะ ความแล้งก็เลยทำให้หน้าดินค่อนข้างที่จะแน่น ลูกอีสานก็เลยต้องใช้ มีดนะคะในการขุดหัว และนี่แหละค่ะก็คือผลลัพธ์นะคะที่ได้จากการที่ทุกคนได้ดูในต้นคลิปเนาะว่ามันสำปะหลังที่ต้นสวยๆที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปนั้นนะคะ เขาจะมีหัวให้เราได้เชยชมหรือเปล่า เอ่อในแปลงของคนอื่นเนี่ยลูกอีสานไม่รู้นะคะว่าในกรณีที่ขึ้นต้นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหน ต้นจะสูงกี่เมตร แต่ว่าในแปลงของลูกอีสานที่ทำคลิปให้ดูเมื่อตอนเบื้องต้นนะคะ ต้นเขาก็จะอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบถึงเมตรหกสิบ บางต้นก็จะสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบ แต่ว่าไม่ถึงสองเมตรสักต้นนะคะทุกคน คือเราก็จะทำให้เขาอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ท่อนพันธุ์ของเขาในการปลูกมันนาด้วยนะคะ คือถ้าเราบำรุงดีนะคะ เราก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ ได้ท่อนพันธุ์ที่สูง เพราะว่าทางบ้านของลูกอีสานเนี่ย หลังจากที่เราปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งนะคะ ก็คือเราจะนำท่อนพันธุ์ของเขานี่แหละค่ะ ไปปลูกในมันนา ก็คือปลูกในช่วงพฤศจิกาไปถึงธันวานะคะ ไปถึงมกราก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าสำหรับ เอ่อ พื้นที่นาตรงไหนที่แบบอยู่ที่ลุ่มเนาะ น้ำมันยังไม่ลดอย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีน้ำอยู่ เราก็ยังปลูกมันสำปะหลังในแปลงนาไม่ได้ มันก็อาจจะยืดเยื้อไปถึงมกรานะคะ นี่แหละค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราปลูกมันนาเป็นมันหน้าแล้ง มันก็จะส่งได้ทั้งสองเด้งเลยนะคะทุกคน หนึ่งก็คือเราจะได้ลำมันในแปลงที่เราปลูกในไร่นี่แหละ เอาไปลงมันนา และอีกอย่างก็คือมันสำปะหลังที่เราปลูกในช่วงนี้นะคะ มันก็จะให้เปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงด้วย เพราะว่าในดินไม่มีความชื้นนะคะ เปอร์เซ็นต์แป้งจะสูงมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือว่าหัวมันสำปะหลังเนี่ยไม่ค่อยที่จะโต ไม่ค่อยที่จะอวบ เหมือนกับมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดนะคะ ที่เราปลูกในช่วงปลายฤดูฝนเนาะ สาเหตุที่มันไม่อวบแล้วก็ไม่โตเหมือนกับมันสำปะหลังช่วงที่เราปลูกปลายฝนก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันสำปะหลังเดือนสี่เนี่ย เวลาที่เราปลูกมันจะไปคาบเกี่ยวตอนช่วงที่เป็นหน้าฝนใช่ไหมคะ ตอนนั้นนะคะ ฝนตกบ่อย ดินมันก็จะเกิดการอัดแน่น หัวมันสำปะหลังของเรานะคะ อาจจะเดินได้ไม่ดี แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ขอแค่ว่าหนึ่งหัวมันสำปะหลังเราดก ถึงแม้ว่าหัวเขาอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าดกออกรอบต้น นี่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งเขาสูงด้วยเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยลูกอีสานพาทุกคนมาพิสูจน์นะคะว่ามันสำปะหลังที่หลายๆคนบอกว่ามันสำปะหลังมันขึ้นต้นเนี่ย มันจะใช้ได้จริงไหมกับมันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อย ที่แบบว่าขึ้นต้นเหมือนกัน แต่ต้นเขาก็สูงและสวยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงนั่นแหละค่ะทุกคน เราอยากจะให้เขาต้นสูงก่อน และหลังจากที่มันสำปะหลังอายุ เจ็ด เดือน แปด เดือนเป็นต้นไปนี่ก็คือเราก็จะหยุดไม่ให้ไม่ไม่ให้เอ่อไนโตรเจนเขาหรือว่าไม่ให้เขาขึ้นต้นและเราก็จะเน้นการบำรุงให้เขาลงหัว โดยการที่เราจะบำรุงปุ๋ยรอบสองแล้วก็ใส่ระเบิดหัวให้เขานะคะ หว่านเข้าไปตรงโคนต้นเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ลูกอีสานนำมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ การปลูกมันสำปะหลังเดือนสี่มันจะส่งผลดีก็ตอนนี้แหละค่ะ ในรอบหนึ่งปีเราสามารถทำมันสำปะหลังได้สองครั้ง หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็ลงมันสำปะหลังเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาอยู่ในไร่มันสำปะหลัง พร้อมกับมาดูหัวมันสำปะหลังนะคะ สวยๆ ในไร่ของเอ่อมันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนั่นเองค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยเด้อ ฝากเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยเนาะพี่น้องทุกคนเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งติ้งนิ่งติ้งนิ่งเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ